สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Thip Thip Channel ในวันนี้ทิปก็จะขอมาเอาใจสายรักสุขภาพกันซะหน่อย เพราะว่าตอนนี้ทิปมาอยู่ที่สวนทศมินทราภิรมย์สวนสาธารณะเปิดใหม่ที่คลองหกธัญบุรีแห่งนี้ค่ะ และวันนี้ก็นับว่าเป็นครั้งแรกที่ทิปได้พาน้องหมาจรที่รับมาเลี้ยงไว้สามตัว นั่นก็คือมีเงิน มีทอง และก็แม่มีบุญ บรรยากาศจะสนุกสนานและวุ่นวายขนาดไหนตามทิปเข้ามาเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาทางด้านหน้าขวามือ ก็จะมีร้านคาเฟ่ที่ตกแต่งแบบสไตล์ loft ภายในร้านก็จะมีที่ให้เราได้เลือกนั่ง มีทั้งโซน indoor หรือถ้าหากใครที่อยากจะนั่งชมบรรยากาศด้านนอก เขาก็ยังมีที่นั่งแบบโซน outdoor ให้ด้วยค่ะ และด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานกว้างสำหรับจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สวนทศมินทราภิรมย์สร้างขึ้นบนที่ดินพระราชทาน และยังตั้งอยู่ติดกับมินิซู สวนสัตว์ธัญบุรีคลองหก และเปิดให้เข้าฟรีตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เองค่ะ อยากจะบอกว่าเพียงแค่เดินเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความสดชื่นเย็นสบาย เพราะมีลมพัดตลอดเวลา ดูสามตัวนี้ก่อน สำรวจพื้นที่ใหญ่เลย และถนนที่เห็นยาวๆอยู่ตรงนี้มีระยะทางถึง สี่ กิโลกับอีก สองร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะคะทุกคน ใครที่ชอบวิ่งออกกำลังกาย หรืออยากจะมาปั่นจักรยานก็ไม่เลวเลยนะคะ และที่สำคัญเขายังมีจักรยานให้ยืมปั่นได้ฟรีอีกด้วย แค่แสดงบัตรประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตรงป้อม แค่นี้ก็ได้รถจักรยานมาปั่นโดยไม่จำกัดเวลาอีกด้วยค่ะ สวนทศมินทราภิรมย์ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่สามารถมาได้ทั้งครอบครัว ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงมาทีเดียวแต่ทำกิจกรรมได้ทุกรูปแบบเหมาะกับทุกวัยเลย เพราะที่นี่เขามีทั้งสนามหญ้า มีบึงน้ำหลายจุด มีลู่เดิน ลู่วิ่ง และยังพาม้าหมามาเดินออกกำลังกายได้ด้วยค่ะแถมยังมีเลนจักรยาน และยังมีจักรยานให้ยืมฟรี ไม่ว่าจะเป็นทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่ มีสนามเด็กเล่น มีสนามบาส มีสนามฟุตซอล และยังมีลานสเก็ตบอร์ดด้วยนะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ จุดแรกเราก็จะมาเจอกับโซน dog park หรือสวนสำหรับน้องหมา ให้น้องหมาได้มาวิ่งเล่นออกกำลังกายกันตรงนี้ค่ะ ในโซนของน้องหมาถ้าจะ off leash ปล่อยสายจูงก็ต้อง recall ได้ควบคุมน้องหมาได้นะคะ และที่สำคัญต้องดูแลน้องหมาไม่ให้รบกวนผู้อื่นและรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ เดินยังไม่ถึงครึ่งทางแม่มีบุญก็เริ่มออกอาการแล้ว ส่วนมีเงินกับมีทองแรงอย่างดีไม่มีตก มาดูแม่มีบุญสายจูงเริ่มพันขาแล้วล่ะค่ะทุกคน งั้นขอเวลานอกให้แม่มีบุญได้นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ระหว่างที่รอให้แม่มีบุญนั่งพักให้หายเหนื่อย เรามาสนามเด็กเล่นกันดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่เอาใจน้องๆหนูๆกันสุดๆ ด้านในเขาก็จะมีชิงช้า มีบ้านสไลเดอร์ กระดานหกสีสันสดใส บวกกับพื้นทรายขนาดกว้าง ยังมีรั้วล้อมรอบด้าน ด้านนอกก็จะมีม้านั่งเอาไว้ให้ผู้ปกครอง นั่งพักคอยดูน้องๆอยู่ห่างๆด้านนอกค่ะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นลานสเก็ตบอร์ด กีฬายอดฮิต เอาใจวัยรุ่นสุดๆไปเลย เพียงแค่พกสเก็ตบอร์ดออกมา และก็มาประลองฝีมือกันที่นี่ กับลานที่เป็นลู่คดเคี้ยวสีสันสวยงาม ยังกะเล่นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ ได้นั่งพักหายเหนื่อยแล้วเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ เดินมาถึงตรงนี้เราก็จะมาเจอกับตู้ เอส โอ เอส หรือจุดแจ้งเหตุฉุกเฉิน ซึ่งที่นี่เขาจะมีพี่ๆทหารจากกองทัพบก คอยควบคุมและดูแลความปลอดภัยตลอดเวลา เรื่องความปลอดภัยสบายใจหายห่วง เป็นยังไงกันบ้างคะกับสวนทศมินทราภิรมย์แห่งนี้ ที่นี่นอกจากจะเป็นที่ออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจแล้ว หากสร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเต็มไปด้วยทฤษฎีต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า และที่นี่เขาก็ยังคงสภาพแวดล้อมเดิมๆ ไว้ให้มากที่สุดอีกด้วย หากใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาออกกำลังกาย ว่างเมื่อไหร่ก็พาตัวเองมาเพิ่มความฟิตให้ร่างกาย ที่สวนทศมินทราภิรมย์กันได้ทุกวันเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ ช่วงเช้าก็ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า ช่วงเย็นก็จะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มเลยค่ะ สำหรับวันนี้กับทริปแรกของสามสาวมีเงินมีทองและแม่มีบุญ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คลิปต่อไปทิปจะพาสามสาวไปตลอดเที่ยวกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมกับคลิปอัปเดตใหม่ๆจากช่องของเราก่อนใคร สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ